โอ้โห น้องวิลเลียมนะครับ แล้วก็เอสวันนี้ปรากฏตัวในชุดสูทลำลองสบายตา แล้วก็ในมือของเขาเนี่ยมี vivo 50 V50 Lite มาด้วยนะครับ กับงานเปิดตัวของเรา Launch Event นี้นะฮะสองคนเดินมาแน่นอนเราก็ต้องช่วยกันร้องเพลงประจำตัวเขาหน่อยนะฮะ นั่นคือเพลงอะไร คูบุคะคูบุอะไม่ใช่ดิเออขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับ vivo Friends ครับ William S สวัสดีครับวิลเลียมสวัสดีน้องเอสครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญนั่งเลย brother
ครับผม
โอ้โห เพียงในเวลาไม่กี่วันเราได้เจอกันอีกแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะ จริง ๆ อ่ะเชิญนั่งเชิญนั่ง
โอเคขอบคุณครับ
วันนั้นที่พูดที่ถามไปเรื่องงานสงกรานต์เนี่ย พี่ยังไม่เห็นคลิปเลยนะ พี่แค่ถามขึ้นมาด้วยความแบบอยากรู้อยากเห็นเฉยๆ
อ๋อ ครับ
แล้วพี่เพิ่งมาเห็นในภายหลัง แต่วันนี้ลิฟทั้งสองคนโอเคนะ
โอเคเลย
โอเคครับ โอเคครับ
โอเค
พี่ๆเขาเติมให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับ ก็สวัสดีน้องวิลเลียมแล้วก็น้องเอสอีกครั้งนะครับผมจริง
ครับ
ๆ แล้วก็เคยร่วมงานกับทาง vivo มาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ทั้งสองคนรู้สึกไงบ้างที่ได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกับ vivo ครั้งในฐานะของ Friends of vivo ด้วย
ครับ โอ้จริงๆดีใจมากๆครับผมดีใจที่ได้ร่วมเป็นหนึ่งใน vivo Friends ครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาแบบร่วมงานกับ vivo อีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่า vivo นี่ก็ถือว่าเป็นแบบแบรนด์โทรศัพท์ระดับโลกที่แบบโดดเด่นเรื่องนวัตกรรมมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืม ใช่ใช่ใช่ทุกๆครั้งที่พี่หรือว่าเอสมาเนี่ยงานเปิดตัวแบรนด์ยี่ห้อใหม่ๆไม่ใช่รุ่นใหม่ๆของ vivo เนี่ยก็มีเนาะ
ใช่ครับผม
มันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาแบบคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆอย่างไม่หยุดยั้งจริงๆนะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องของนวัตกรรมแล้วน้องเอสจากที่น้องเอสเนี่ยได้ใช้
ครับ
vivo V50 Lite พอจะแชร์ให้ทุกคนในที่นี้ได้ทราบกันบ้างสักนิดนึงนะครับว่าประสบการณ์ที่ได้ใช้รุ่นนี้เนี่ยทำให้ไลฟ์สไตล์ของเอสเนี่ยมันดีขึ้นยังไงบ้าง
อ๋อจริงๆทำรู้สึกว่าแบบเราได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับผมเพราะว่า vivo V50 Lite เนี่ยครับเขามีแบตถึง 6,500 มิลลิแอม
เออเยอะมากนะ
คือแบตอึดมากทำให้เราได้ใช้ชีวิตโดยแบบเอ้ยเราไม่ต้องห่วงเลยว่าแบตจะหมดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เนี่ยตัวเครื่องบางมาก
เออ ครับ
เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี Blue Volt แบตเตอรี่ครับผม
อืม
ทำให้แบบว่าปกติคือถ้าสมมติว่าแบบแบตเตอรี่ 6,500 มิลลิแอมอ่ะมันหนาใช่มันต้องหนาแล้วแต่ว่าอันเนี้ยคือตัวเครื่องเขายังบางอยู่เลยครับผมทำให้เราแบบใช้ชีวิตได้ง่ายมากครับผม
มันต้องหนาหน่อยเนาะ เออ ครับ โอ้โหทำได้ยังไงกับแบต 6,500 มิลลิแอมแต่ว่าบางขนาดเนี้ย
ใช่ ใช่ครับ
ปกติถ้าเราจะเห็นพวกแบตที่เป็นแบบแบตเตอรี่ปกติเนี่ยมันก็จะต้องแบบประมาณนี้อยู่นะ แต่ vivoV50 Lite เนี่ยก็ทำให้มันบางขึ้นและที่สำคัญความจุยังเยอะมากขึ้นอีกด้วยนะครับผม ทีนี้มาถามวิลเลียมบ้างนะครับวิลเลียมครับรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็น
ครับผม
vivo Friends ครับในครั้งนี้
บอกเลยว่าดีใจมากครับเพราะว่าบอกเลยว่าคือเช็คมาปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าไม่ลังเลเลยอยากจะมามากๆเพราะว่าเหมือนงานครั้งที่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคือเราเห็นโทรศัพท์แล้วรู้สึกว่าเราชอบมากทางดีไซน์ของเขาแล้วก็รู้สึกว่าว้าวตลอดครับเพราะว่า
อืม
vivo เขาเรียกว่า ทันสมัยตลอด
ใช่
แบบว่าคือโลกไปยังไงเนี่ย vivo ตามทันแน่นอน
ตามทันตลอดและจริงๆโลกทุกวันนี้มันก็หมุนเร็วเนาะวิลเลียมเนาะเออ
ใช่แล้วก็ ใช่ใช่ครับ
อืม
โทรศัพท์นี่คือมาเรื่อยๆ ซึ่ง vivo ก็คือดีไซน์ผมชอบมาก
ครับ
ทันสมัยมากเหมือนที่พีเอสบอกคือมันบางๆครับแล้วก็
เออ
ด้วยกล้องต่างๆ คือบอกว่าตามทันโลกแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับแล้วก็ สีวันนี้ก็คือ Titanium Gold ครับ
เออ พี่ก็เลยจะถามเลยว่าสีที่อยู่ในวิลเลียมมันคือสีอะไร เพราะว่าพอเห็นตัวจริงแล้วมันแบบมันเฟี้ยวมันเฟี้ยวจัดอะ
มันเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะ
เออ มันเฟี้ยวเงาะเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วอะ
<laughs> ใช่ก็
โอ้โห
เฮ้ยคำว่าเฟี้ยวเงาะมันเป็นยังไงเอสมัน
ผม
โอ้โหเกิดไม่ทัน
โอ้
<laughs> โอ้น้องๆ Gen Z นี่ พี่ก็แบบเป็นหนุ่ม Gen Y ก็คือเฟี้ยวเงาะคือกำลังมาเลย
อ่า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 
แต่พี่ว่าเฟี้ยวเงาะก็ดูเป็นคำที่ ใช้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะตามยุคตามสมัย
ก็
ได้กัน
สำหรับคนที่ชอบแบบดีไซน์เท่ๆหรือว่าติด glam แล้วกัน feel ติด glam อะไรอย่างเงี้ยใช่
feel ติด glam feel ติด glam
ใช่ก็ใช้ได้ครับใช่ครับ
นะครับก็เป็นสีนี้เลย นะฮะแล้วสีที่เอสถืออยู่คือ
สี Fantasy Purple ครับ
เฮ้ย อันเนี้ยคือเวลาที่มันกระทบกับแสงอ่ะ มันจะมี texture ของความแบบ
จริง
เหมือนลวดลายอะไรก็ไม่รู้เนาะลวดลายพัดหรือว่าลวดลายขนนกปะ
ใช่มันเป็นแบบเออ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่
เออ
มันมีความแบบ aesthetic เนาะ
เออไม่ใช่ มันคือ aesthetic คืออะไรนะน้องเอส
อืม ความสวยงาม
เออ ความสวยงาม
อ่า
คือถ้าสมัยนี้แบบไม่สมมติว่าไม่ใช้คำว่าเฟี้ยวเงาะแล้ว ถ้าเป็นแบบ gen อย่างน้องเอสกับวิลเลียมมันใช้คำว่าอะไร
เอ่อ Sigma
Sigma ว่ะ เออ มัน sigma มากนะฮะทั้งสองท่านเนี่ยก็เรียกได้ว่า
เออ
คือตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นสองคนที่คิวถ่ายงานถ่ายซีรีส์ออกงานอีเวนต์เยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีโทรศัพท์คู่ใจที่มีฟังก์ชันที่มันเหมาะกับเราถือว่าเป็นดูโอข้างกายของเราจริงๆนะฮะต้องถามทั้งสองคนเลยว่านอกจากเรื่องแบตที่อึดทนแล้วเนี่ยพี่อยากทราบถึงเรื่องของการกันกระแทก เพราะว่าถ้ายังเป็นอย่างวิลเลียมเนี่ยก็ต้องมีการซ้อมเต้นเนาะ
ครับ
ครับ
มีการซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงเพราะฉะนั้นเวลาถ้าสมมติพกมือถือ แล้วมันเกิดการหล่นหรือว่าแบบเกิดการกระเด็นกระดอนเนี่ยเป็นยังไง
อืม
แล้วก็สำหรับน้องเอสที่เป็นแบบนักกีฬาเนาะนอกจากจะเป็นว่ายน้ำแล้วบางทีก็ต้องมีเข้ายิมด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับถ้าอยู่ในยิมแล้วมันหล่นใส่พื้นหล่นใส่เหล็กดัมเบลกระแทกใส่มันเป็นยังไงบ้างฮะทั้งสองคน
เออจริงๆผมอะเป็นคนชอบทำกิจกรรมมากทั้ง outdoor ทั้ง indoor ทั้งแบบทุกอย่างแล้วเราเป็นคนติดโทรศัพท์เราก็จะพกไปด้วยทุกที่
ครับ แป๊บหนึ่งเวลาเราติดโทรศัพท์เนี่ยเราติดโทรศัพท์หรือว่าเราติดคนในโทรศัพท์ฮะ
เราติดโทรศัพท์ครับผม vivo V50 Lite ครับ
มันอยู่ข้างกายเราตลอดเวลา
ใช
แล้วคนในโทรศัพท์คือใคร
่ พ่อแม่
อ่า เฉไฉนะเนี่ย
ครับผม
เออเดี๋ยวเจอน้องวิลเลียมหยอดเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ลองวิลเลียมหยอดแล้ววันนั้นถามว่าชอบไหมวิลเลียมถามขึ้นมาเลยแล้วชอบวิลเลียมไหมนี่
เออ
ตอนนั้นจังหวะได้
จังหวะได้จังหวะเดี๋ยวหาจังหวะเอาหาจังหวะแต่จริงๆก็คืออ่ะเอสต่อเลยฮะคือเป็นคนที่
โอเคได้จังหวะเอา
ครับผม
ทำกิจกรรมเยอะมาก
ใช่เราก็ติดโทรศัพท์ด้วยอะไรเงี้ยทำให้แบบเราก็พกโทรศัพท์ไปทุกที่เลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบบางทีมันก็อาจจะมีกางเกงออกกำลังกายอ่ะมันไม่มีซิป
เออ
มันก็ชอบแบบโทรศัพท์มันแบบหล่นไหลออกอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอะพอเราใช้
มันหล่นง่ายมากใช่
vivoV50 Lite อะเราก็หมดห่วงเรื่องนี้เพราะว่าเขามี solution กันกระแทก
ครับ
คือต่อให้เรามันหล่นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบสบายหายห่วงแล้วก็จะแบบสบายใจเรื่องนี้ไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอ้ย
อืม
เราอยากโชว์อย่างเงี้ยไม่ต้องใส่เคสก็ได้
จริงเพราะพี่ว่า
อืม
ลาย texture ถ้าทุกคนดูดีนะคุณผู้ชมทางไลฟ์อาจจะมองเห็นไหมคือสีเนี้ยมันเป็นแบบ มันสวยมากจริงๆอ่ะคือพอมาเห็นตัวจริงระยะใกล้ขนาดนี้ระยะเมตร2เมตรมันมี
ครับผม
texture
ใช่
ความ aesthetics ที่อย่างที่เอสบอกเออแล้วมันแบบมันพริ้วมันมีแบบ
ถูก เอามันพริ้วเลย
มีเวฟด้วยไหม
พริ้ว มันมี wave มันเป็น wave ใช่ป่ะ
เออ
<laughs> ใช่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 
แล้วมันแบบอย่างนี้เลยอ่ะวิลเลียมเออพี่เป็นพอจะเป็นแบบเด็กในสังกัด
ใช่
Riser ได้ไหม
โอ้ได้เลยครับได้เลยครับ
พี่เป็น Riser rookie ทีมใหม่ได้ป่ะ
เออได้เลยได้เลยครับ
ได้ไหมได้เลยเพราะฉะนั้นอย่างที่เอสบอกเลยไม่ต้องกังวลไม่ต้องใส่เคสเลยเพราะว่าเราอยากโชว์ฟังก์ชันที่มันมีความสวยงาม
<laughs> ยินดีเลย
ใช่
ด้วยแล้วการกระแทกเนี่ยอย่างที่เอสบอกคือรับรองว่า ภายในไม่มีวันบุบสลาย นะครับและอย่างวิลเลียมถ้าเกิดซ้อมเต้นเราก็ไม่ต้องห่วงเลยเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าด้วยความที่เอาจริงๆแล้วอะ nature ผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรไวๆมาก
ครับ
แบบ คือเป็นคนที่ไวแบบใช่ hyper hyper มากแบบ feel แบบว่า
hyper ป่ะเรา hyper ป่ะเออมันจะไฮ
energetic มากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบไปไหนก็แบบเร็วไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
จะพูดอะไรหรือเปล่าครับ
อืมคือจริงป่ะ
เอาไม่เอา
ไม่ก็เห็นด้วยไงก็
เอาเห็นด้วยเอาโอเค
อืมเฉยๆ
อ๋อเรื่องจริงใช่ไหมเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วก็เหมือนแบบ อ่ะยกตัวอย่างสถานการณ์แล้วกันก็ตอนนั้นผมเหมือนแบบว่าต้องออกไปข้างนอกซึ่งได้แวะกลับไปห้องแป๊บหนึ่งครับแล้วก็มีเวลาแค่1
ครับ
ชั่วโมง ซึ่งแบตหมด
เออ
แบตหมดแล้ว
หมดแล้วว่าทำยังไงอ่ะ
แล้วด้วยความที่เราต้องใช้โทรศัพท์เพราะผมเป็นคนติดโทรศัพท์มือพีเอสเลยครับ
ครับ
ใช่ก็เลยต้องหาที่ชาร์จซึ่งชาร์จปุ๊บแล้วก็เราก็ไปทำ
อืม
activity แบบเก็บของเพื่อที่จะออกไปข้างนอกครับแล้วก็พอได้ออกไปปุ๊บแล้วก็มาดูแบตอีกทีหนึ่ง
เออ เออ
แบตเต็มแล้ว
เฮ้ย
อันนี้คืองงเหมือนกัน
มันไวมากนะ
คือใช้เวลาเพียงแค่ตอนแรกผมไม่ค่อยนับครับ
ครับ
ก็คือ1 ชั่วโมงประมาณนี้แต่ว่าก็ไปถามพี่เขามาว่าเออประมาณกี่นาทีครับประมาณ
อืม ครับ
53 นาทีก็เต็มแล้ว
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเขามีแบบ flash charge ใช่ไหมใช่
เออเป็น flash charge ที่แบบเรียกได้ว่าจาก0ถึง100เนี่ยไม่ถึง1ชั่วโมง
ใช่
แล้วเขาบอกว่าตอนต้นๆเนี่ยมันจะเยอะขึ้นด้วยแล้วมันจะแบบ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าจะไป ไออย่างศูนย์ถ้า0ถึง80เนี่ยอาจจะเร็วมาก
ใช่ใช่
แล้วพอ80
มันจะชะลอ
100มันจะชะลอลงชะลอลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเนาะกับไลฟ์สไตล์แบบวัยอย่างพวกเรา
อ่า ใช่ใช่ ใช่
พี่ใช้คำว่าวัยอย่างพวกเราได้ปะ
เออเอาได้ดีครับผม
ได้
<laughs> S S S ยอมรับพี่เขาอยู่ในวัยของ S สิ
ไม่ผมยอมรับอยู่แล้วแต่ประมวลผลอยู่ไง
อ๋อมาผลอยู่
อ่า
ประมวลผลอยู่ใช่
เออจริงคือวัยอย่างพวกเรางานแล้วลักษณะงานของพวกเราในวงการบันเทิงอะเนาะ
ครับ
มันมีความบางวันเนี่ยต้องทำหลายอย่างมากบางวันแบบ
ครับ
วิลเลียมกับเอสเนี่ยไม่ได้ทำแค่งานเดียวเนาะ
ครับ
มันต้องวิ่งไปอีกงาน บางทีตื่นเช้าตี 5ออกกอง ตอนกลางวันอีกทำอีกกิจกรรมหนึ่งตอนกลางคืนประชุม เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้นอกจากแบตจะอึดถึกทนแล้วอันนี้คือข้อดีหนึ่ง
ครับ
สองคือเวลาที่มันหมดเนี่ยมันสามารถ recharge ได้เร็วมาก เป็นแบบว่า
ใช่
flash charge เลยจริง ๆ นะครับ เอาอย่างนี้น้องๆสองคนเนี่ยพูดมาแล้วหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อ พี่ก็อยากจะลอง พี่ก็รู้สึกว่าอยากจะลองเหมือนกันว่า
อืม
ครับ
เฮ้ยไอ้ experience ในการใช้ที่วิลเลียมกับเอสพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะขอพาทั้งสองคนนะครับ
อ่าฮะ
ไปที่โซนของ experience กันดีกว่านะฮะ เชิญฮะ
โอเคครับผม
โอ้ได้เลยครับผม
นี่เอางี้ไปที่โซนแรกก่อนเลยนะครับ
ไปเลยครับ
ต้องบอกเลยว่าโซนแรกเนี่ยเป็นโซนที่พี่ประทับใจมาก คือนอกจากอ่ะนี่
ครับผม
ไป
ครับน้อง
โอเคโอเค
ให้ผมนำให้ผมนำเหรออ๋อ
เอสกับวิลเลียมเชิญด้านล่างนี้เลย นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ
<laughs>
คือนอกจากจะแบตอึดแบบท้าให้ลองแล้วเนี่ย มันยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า
ครับ
reverse charging ครับ
อืม
อืม
คือมันแบตของ vivoV50 Lite เนี่ยมันอึดถึกทนขนาดที่ว่าเอาไปชาร์จให้อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ ได้เลย
อืม
ปกติเนี่ยมือถือจะตัวหมดก่อนเลยถูกไหมตัวหมดก่อน
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
แล้วเราต้องเอา power bank มาชาร์จให้กับมัน
อ่า
แต่แบตของ vivoV50 Lite คืออึดมากเอามาชาร์จโคมไฟ
ฮะ
ได้
ครับผม
นี่ฮะนี่เห็นไหมเนี่ยต่อมาจากโคมไฟเลยวิลเลียม
จริงเหรอครับ
ต่อมาจากโคมไฟปุ๊บเข้าอันนี้เลย
ทำหน้าที่เหมือน power bank
ทำหน้าที่ของ power bank ถูกต้องทำหน้าที่เป็นแบบว่า
อ่า
อ๋อ
power resource ทำเป็น lightning resource ได้เลย
ครับผม
อ๋อ
เออ แล้วเนี่ย นี่ใส่ลำโพงต่อลำโพงได้เลย
ครับ
สมมุติว่าน้องๆ เนี่ยไปเที่ยวปีหน้าไปแบบอยู่บนเรือยอชต์
เรือ
ครับผม
เพราะว่าสองคนนี้เรือยอชต์สองคนนี้คือแบบ
เรือยอชต์ ไปเลย
glam อยู่แล้ว
ครับผม
อยู่บนเรือยอชต์เฮ้ย speakerphone เขาเรียกว่าอะไร speaker หมด speaker แบตหมด
ครับ
เราก็เอา
อ่า
vivoV50 อะไรของเราเนี่ยต่อกับ speaker
อ่า
ให้มันบูมปามบูมปามอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
เปิดเพลง LYKN เปิดเพลงณนนท์อะไรเต็มไปหมดได้เลย
อืม
ครับ
นะฮะอีกอย่างหนึ่งนี่น้องๆน่าจะชอบ
ครับ
ก็คือพัดลมเขาเรียกว่าอะไรพัดลมพกพา
ว้าย
ว้าววู้ว้าว ขออภัยฮะผมดึงแรงไปหน่อย
ผมกรี๊ดแรงว่าไม่แรงเนาะเมื่อกี้
<laughs> ขอโทษนะครับ นี่จะบอกจริงๆว่ามันสามารถที่จะกลายเป็น reverse charging เนี่ยสามารถชาร์จเจ้าอุปกรณ์อื่นๆ บนโลกใบนี้ได้เลย
ครับผม
นะฮะสุดยอดมากๆนะฮะ
ครับผม
ทีนี้มาต่อที่โซนที่ 2 กันดีกว่านะครับ
โอเคครับ
โซนนี้อะไรครับ ใครขำอะไรอ่ะ พี่ขออภัยนะทำให้ทุกคนตกใจแม่
จะได้
ขวัญเอ้ยขวัญมา
มีสีสัน
สีสัน
เดี๋ยวมันจะแบบนิ่งเกินอะไรเงี้ยใช
เดี๋ยวมันจะนิ่งเกินไป
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
่
ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการชาร์จไวที่วิลเลียมบอกว่า เฮ้ย ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยสามารถจาก0ไปถึง100ได้เลยนะครับ
ใช
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าภายในเวลาประมาณ
่
2 นาทีเนี่ย
โอเค
จะสามารถชาร์จ vivoV50 Lite ได้ถึงเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องทดลอง
ได้เลยครับ โอเค
อันนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้ ตอนนี้แบตเตอรี่คือ
โอ
โอเค
69% อันนี้คือ
เคครับ
ได้
69%นะฮะ นี่
โชว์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 ละ
คุณผู้ชมทางไลฟ์ดูนะฮะ 69%อยู่นะ เดี๋ยวเราจะชาร์จประมาณสัก 2 นาที
โอเค
โดยที่ระหว่างนั้นเดี๋ยวให้วิลเลียมกับเอสเนี่ยเล่นเกมของเราด้วยครับ
โอเค
เป็นเกมที่
อุ้ย
อย่างเงี้ยมันแบบ
อ๋อแบบเล่นตามสายเส้นนะครับ
เฮ้ย ห้ามโดน
ห้ามโดนห้ามโดน
อ่า
เขาไม่เรียกว่าเป็นเกมที่วัด balance
โอเค
โอเค
วัด balance แล้วก็ stamina ของร่างกาย
โอเคครับ
อ่า stamina
อ่ะใครอยากลองเล่นก่อนดี
วิลเลียมเลยครับ
โอ้โห
<laughs> เราตัดเอสสายโยน
โยนเลย
โยนไวมากอ่ะ
โอเค
น้องเป็นคนชอบเล่นไงเป็นคนขี้เล่น
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ถือ
อ๋อโอเคได้ได้
vivo ให้ก่อนไหมหรือว่าถือไมค์หรือถือทั้งคู่เลย
เอาได้ ถือทั้งคู่เลยครับ
โอเค โอเค นี่
ไม่ถืออะไรเลยเหรอ
เอาล่ะ มาดูนะฮะลีลาความสามารถในการเล่นเกมของน้องวิลเลียมนะครับ ตอนนี้
เริ่มแล้วนะครับ
เริ่มเลยนะฮะ ถ้ามันโดนขอบปุ๊บมันจะมีเสียงดัง แอดเฮ้ยไม่น่าดังขนาดนี้ แต่มันก็จะมีเสียงอยู่นะฮะ ชาร์จไวถึง 90 วัตต์ คือปกติหัวชาร์จปกตินะ50 วัตต์ก็แรงนะเอส
ครับ
อันนี้คือ <laughs> อันนี้เหรอ อันนี้ผ่านได้ผ่านได้ เอสก็วิลเลียมก็อันนี้ เอียงข้อมือหน่อย แล้วก็ผ่านมา เฮ้ย เอาแล้วไง ผ่านด่านแรกไปได้ พอเส้น
ถ้าตะคริวจะกินบอกนะ
<laughs> จะทำอะไรจะทำ
เดี๋ยวช่วยไงเดี๋ยวจะไปช่วย
อ๋อ โอเค เดี๋ยวช่วย tag team นะ tag team
tag team เปลี่ยน
เฮ้ยจริงๆ ก็เล่นเป็น tag team ได้นะ หมุนมา เกือบจะถึงครึ่งทางแล้วครับวิลเลียม
ครึ่งทางกี่โมง
<laughs> <laughs> ตัวเริ่มเอียงแปลกๆ มา ผ่านไปใกล้ๆจะ1
เฮ้ย
นาทีครับ
ทรงดีอยู่ทรงดีอยู่
เฮ้ยแต่วิลเลียมเป็นคนที่จริงจังกับการเล่นเกมเหมือนกันนะเนี่ย ปกติสองคนนี้ใครจริงจังกับการเล่นเกมมากกว่ากัน
ก็ ทุกเท่ากัน
ทั้งสองคนเนาะ
ใช่ครับ
เวลาไปแบบอีเวนต์แล้วให้เล่นเกมแข่งกันนี่ไม่มีใครยอมใครจริงวันนั้นไม่มีใครยอมใครจริง
ถูก <laughs>
<laughs> เฮ้ยเอาละฮะ
เอ้ยเริ่มเร็วนะเริ่มเร็ว
เริ่มคล่อง อันนี้เริ่มคล่อง
เออเริ่มคล่อง เริ่มเร่งความเร็วละ
เอาแล้วเอาแล้ววิลเลียมเริ่มคล่องนะ ตอนแรกใช้2มือตอนนี้เหลือเพียงมือเดียว ถนัดซ้ายเหรอครับวิลเลียม อ๋อจริงถนัดขวาแต่ว่า
ถนัดขวาถนัดขวาเอ้ย
ใช้มือซ้ายให้ดูว่าเฮ้ยผมอะใช้ได้มือซ้ายได้เหมือนกัน
คือถ้าไปโดนนะมันจะช็อตเลยนะ
ถ้าโดนแล้วมันจะช็อตนี่จึ๊ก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 หมดเลย
เราเล่นเราเล่น
ช็อตหัวตั้งเลยอะ ผมฟูหมด เราเล่นเราเล่นใกล้จะถึงเส้นชัยฮะอันนี้
เอ้ยจะเสร็จแล้ว
ใกล้จะถึงเส้นชัย ฟึบโอ้โห
เฮ้ย
นี่
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
ฟึบมา เอาละใกล้ถึงเส้นชัยฮะปั๊บโอ้ขอเสียงตบมือกับวิลเลียม
เอ้ย
มันไม่ใช่ง่ายๆนะคือไม่มีเสียงสักแอะเลยเมื่อกี้ ไม่โดนเลยนะเอส
ไม่มีเสียงอยู่เพราะว่าเก่ง
เพราะว่าเก่ง <laughs> ขมิบตูดไปหมด
<laughs>
อุ้ยสนุกอ่ะ
<laughs> เฮ้ยสนุกป่ะ
สนุกเหรอ
สนุก
อ่ะเล่นต่อเดี๋ยวรอ
แต่ให้ลองเล่นป่ะ
เออแล้วพี่ลองเล่น
ฮะ
อันเนี้ยวิลเลียมทำไป 2.01 นี่ไงเกิดการแข่งขันเกิดขึ้นละ ทำเวลาให้ดีกว่าวิลเลียมเป็นไง
ได้เลย
ปกติสถิติฟรีสไตล์ของคุณเอสเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ ปกติเขามีกี่เมตรบ้าง100 เมตรใช่ไหม100 100กับ400 เมตร100 เมตร100 เมตร 51 วิ
100 เมตร 51วิครับ
ถ้า400 เมตรอ่ะ
400 เมตร3 นาที 56 วิ
3 นาที 56 วิถือเป็นสถิติที่ดีเลย
ก็ดีค่อนข้างดีครับผมใช่
ค่อนข้างดีเลยนะฮะแล้ววิลเลียมเคยแบบวัดสถิติฟรีสไตล์ไหม
โอ้
สถิติฟรีสไตล์400 เมตรเราเท่าไหร่นะ
400 เมตรอะประมาณ18 วิครับ
เดี๋ยวนั่นการว่ายน้ำหรือว่าตอร์ปิโด
ขี่เจ็ตสกี
อ๋อขี่เจ็ตสกีอยู่ข้างบนขี่เจ็ตสกีอยู่ข้างบน
ไม่ผมใช้ ตีนกบ
อ๋อใช้
ฟินฟินฟิน
เป็น
แต่จริงใช้ฟินก็ไม่น่าเร็วขนาดนั้นนะถือว่าเร็วมากถือว่าเร็วมากอ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า
เออ
น้องเอสนะครับฉลามเอสของเรา
top end speed โอเคครับผม
จะสามารถทำเวลาได้ดีกว่า
แต่อันนี้คุณไม่ได้อยู่ในน้ำนะ
เออจริง
ให้ผมอยู่ในน้ำตลอดเลยเหรอ
อยู่นะอันนี้ช็อตพอดี อ่ะพี่ถือไมค์ให้
โอเคครับผม
เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วนะฮะ น้องเอสจับเวลาครับ
อุ้ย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  อุ้ย
เฮ้ยเร็วนะเนี่ยนี่คือ1 ใน 10ผ่านไปแล้วอ่ะ
ไม่ต้องรีบก็ได้
เดี๋ยวลองดูเมื่อกี้ดีกว่าเมื่อกี้เนี่ย2 นาทีพอดีนะครับที่ อุ้ย
จริงจังเหมือนกันนะเราอ่ะ
2 นาทีพอดีที่น้องวิลเลียมเนี่ยเล่นเกมนี้ไปนะฮะ2 นาทีที่ผ่านมาตอนแรกเรามีแบต 69% 2 นาทีผ่านไปเรามี
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบสิ เพิ่งครึ่งนาทีเอง
74% ครับ 74
ใจเย็นใจเย็น
ก็คือ2 นาที 5% น่ะ เร็วมากนะวิลเลียม เมื่อกี้ที่วิลเลียมเล่นเกมไปเราช้าจาก69ไป 74 2 นาที 5% เพราะฉะนั้น 20 นาทีก็คือ
โอ้โห 5% เร็วมาก
50% นี่บัญญัติยางในหัว
อืม อ่า
แปลว่าอะไรวะบัญญัติยางฮะไม่
นั่นสิครับพี่
ได้ใช้นานแล้วครับพี่
<laughs>
ความรู้พี่ก็โยนทิ้งไปแล้วนะฮะแต่ว่าเป็น2 นาทีที่ทำได้ถึง 5% เลยเร็วมากๆทีนี้เอสไม่พูดไม่จาครับเรื่องของการแข่งขันโดยเฉพาะกับวิลเลียม
อ่า
น้องรักของเขา
เดี๋ยวอยู่ก่อนวันนี้กินข้าวยัง
มันยอมกันไม่ได้กินข้าวยังเอ๊ะ
กิน
อะไรนะ
กินข้าวยังอ่ะ
เออกินแล้วครับ
กินอะไรมาครับวันนี้
เอ่อ คั่วกลิ้งครับ
คั่วกิ้งกิ้งไปทางซ้ายหรือกิ้งไปทางขวา
กลิ้งไปทางพี่เลย
<laughs> พี่กันพี่หลบ เฮ้ยคั่วกิ้งมาพี่หลบ
เอ้ยเอ้ยเหมือนเราถ่วงเวลาเราได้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 
แล้วพี่อยากรู้อย่างทำไมเวลาคนว่ายน้ำเร็วเขาต้องเรียกว่าฉลามอ่ะ เขาเรียกโลมาไม่ได้เหรอ โลมาเอสเนี้ย
ฉลามเท่กว่าครับ
อ๋อเป็นเรื่องของความเท่ด้วย
ใช่
เหรอ
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
คือถ้ายังไม่ดังเท่าไหร่ยัง
แต่วานก็น่ารักนะสมมติว่าว่ายน้ำเร็วๆเป็นวานได้ไหมวานเอสได้ไหม อ๋อตัวใหญ่ไปอ๋อโอเคอ่ะฉลามก็ได้หรือว่าเอสมีฉายาแบบ
ออกมาตัวใหญ่ไป
WESTIE มีฉายาอื่นให้เอสไหมที่แบบว่ายน้ำเร็วๆมีไหมฮะ อะไรนะ โลมาเอสเออดี
โลมาเอส
เฮ้ย จับหมดเวลาปุ๊บ 2.03
ผมทำได้เท่าไหร่นะครับ
2.01 เฮ้ย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะพี่ไอซ์วิลเลียมทำไป2จุดเท่าไหร่นะ
ต่างกัน2 วิ
0 2.01 ตัก
บอกเลยว่าคำถามเมื่อสักครู่ที่
ครับ
แบบว่าดักทางเขาได้ผล
มัน distract เอาจริง ๆ
ได้ผลครับ
ได้ผลจริง
เออ
ๆ นะฮะ แต่ว่าไม่ได้มีการแข่งขันอะไรเกิดขึ้น แค่จะให้ดูว่า 2 นาทีนะครับของ vivoV50 Lite เนี่ยสามารถชาร์จได้ถึง 5% คือเร็วมากนะ
ครับผม
คุณพระคุณเจ้า อ่ะ คืนมือถือ
อันนี้คนชนะโดนลงโทษยังไงบ้างครับ
คนชนะโดนลงโทษเลย
ฮะ
คนชนะเนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับ การได้เปรียบกว่า แต่วันนี้เนี่ยจะต้องเสียเปรียบ
อืม
เอสอยากให้วิลเลียมทำอะไรดีกว่า เพราะเขาชนะ
แปลกๆวันหนึ่งนะเกมแปลกๆ
ไม่ก็เรารวมหัวกันทุกคนก็เลยงง
เพิ่งคิดมาเมื่อกี้เลย
เออ
เพิ่งคิดเมื่อกี้เลย
เออเอาเมื่อกี้
ให้ทำอะไรดี
เออเต้นชิคชิคบูม
เออ
โอ้มันจะดูเหมือนว่า ไม่ใช่บทลงโทษด้วยดิ
เมื่อกี้ขึ้นลิฟต์มายังเต้นอยู่เลยค่ะ
เออ งั้นเดี๋ยวเอสร้อง
เอา ฮะ
อ้าว ก็เขาเต้นแล้วไง
อันนี้ใครโดนลงโทษ
<laughs> ก็เอสร้องเขาเต้นเวสตี้ถ่ายใช่ไหมปกติก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ฮะ
ก็แฟร์เนาะใช่ป่ะแฟร์
ก็แฟร์ถูกต้องอ่ะ
ลองไม่เป็นด้วยซ้ำ คุณลองเองเต้นเองเลย
อ่ะ
เออ อ่ะ
จึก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  boom vamos I know that you want it
เออ
เออ
but we cannot stop hunting
เออ
เออ
Ratatata I'ma make it boom boom check check boom
เออ
เออ
boom โอเคแค่นี้
yeah
โอเค
ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวลิขสิทธิ์ถามแล้วครับเมื่อกี้
เบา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 
เออ
ก็เริ่มละเมื่อกี้
เอาให้ไม่ถึง7 วิก็พอ
เมื่อกี้ตั้งใจร้องไม่ตรงไง
อ่ะใช่
เออ
ไม่ตรง
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงแล้ว
ไม่ตรงไม่ตรงไม่โดนไม่โดนใช่
ร้องหลบลิขสิทธิ์ ร้องหลบลิขสิทธิ์นะฮะ ผ่านไป 2 โซนนะฮะของ Experience ของเรามาถึงโซนที่ 3 กันบ้าง
ครับผม
อุ้ย
โซนนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า
โซนเมื่อกี้เอ้ยคือโซนเนี้ยพี่ท็อปแท็บพรูฟไปแล้ว
ใช่
เมื่อโซนแรก
ใช่
อืม
ไม่เปล่า ไม่ได้ตั้งใจ proof วิลเลียม
อ๋อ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 
มันหล่นเอง แต่มันก็ถือว่าเป็นการ proof ไกลๆนะวิลเลียมเนาะ
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหม
นึกว่าฮิตอ้อมๆใช่ใช่
ใช่ เมื่อกี้ที่พี่ไปดึงสายหลุดมาทั้งพัดลมทั้ง
เออ
vivoV50 Lite เลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นอีกโซนนึงที่ทำให้ทุกคนเห็นนะครับ ที่ดูไลฟ์อยู่แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในสยามพารากอนแห่งนี้เห็นเลยนะว่า vivoV50 Lite เนี่ยการกันกระแทกของเขาเนี่ยมันดีจริงๆอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ให้วิลเลียมกับเอสเนี่ยหย่อนเลยนะหย่อนจากโซนเนี้ยตรงไหนก็ได้
ครับ อุ้ย
หย่อนกิ้งลงอ่ะเดี๋ยวพี่โยกของเดี๋ยวพี่ลองหย่อนของสีดำก่อน
โอเคได้เลย
ของพี่ไปก่อนนะปึ๊บนี้เลยนะ
ครับผม
ดูปึ๊บปั๊บปุ่งปังโป้งเป้งเฮ้ยฟึบปั๊บ
อุ้ย
หล่นแรงเหมือนกันนะ
เปิดเข้ามา
มันแรงเหมือนกันนะ
เฮ้ย มันแรงนะแต่ดูดิไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนฮะ ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน
เลิศนะ
เลิศป่ะ
เลิศ
ผมอยากลองผมอยากลอง
เออไหนไหนวิลเลียมลอง บึ๊บปิ้งบะบุบะบุงบะแบมเออ
สงสารน้องเหมือนกันนะ
<laughs>
อ่ะอันนี้
ผมดูเป็นคนไม่ของหรือเปล่า
เห็นป่ะ
ผมต้องลองไหมผมไม่อยากลองเลย
ไม่นะ ลอง
ต้องลอง
ผมกลัว
อย่าไปกลัวเพราะว่าเอสต้องเชื่อมั่นในฟีเจอร์ของเขา
โอเค ขอโทษนะ
<laughs> ขอโทษ พอคนโอ้เอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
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 เฮ้ยฟีเจอร์ใหม่
เรามีฟีเจอร์สไปเดอร์แมน
มีฟีเจอร์ใหม่
เจอฟีเจอร์ใหม่ฮะทุกคน
magnetic
เออ นอกจากจะเป็นฟีเจอร์การกระแทกแล้ว ยังเป็นฟีเจอร์เกาะติด
ไร้แรงโน้มถ่วง
เฮ้ย ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะโอเค
เออ
อ่า
อ๋อ ลงไปแล้วนะฮะ
อันนี้ไม่ได้เตรียม
เออ แต่ว่าทำไงอ่ะ
ไม่ได้เตรียม
มันเป็นไปได้ไงอ่ะ ดูดิเฮ้ย
มีใครติดอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อ มันน่าจะเป็นเรื่องของ
อ่า
friction force มัวนี่มัวขึ้นมา
ครับผม เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเลยอะ
ไม่เป็นไรเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเลยนะฮะ
ใช่
แล้วก็ต้องบอกทุกคนว่ามันเป็นสิ่งที่อยากท้าให้ทุกคนได้ลองจริงๆเรื่องของการกันกระแทก แต่ไม่ใช่ว่าเราอยู่บ้านแล้วเราไปโยนอย่างนี้นะปังเงี้ย
อ๋อ ไม่ไม่ให้มัน
ไปโยนเล่นก็ไม่ได้
ไม่ได้นะ
เราจะโยนเล่นทำไมเนาะอืม
เออ ใช่ มันก็จะกันการกระแทกที่มันเกิดจากอุบัติเหตุ เช่นแบบเผลอปัดตกจากโต๊ะเผลอหล่นจากกา
ใช่
ใช
งเกงอะไรอ่ย่างเงี้ย หรือว่าเดินชนเพื่อน เดินชนหนุ่ม เดินชนสาวแล้วมันหล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ อย่างนั้นมันก็จะสามารถกันกระแทกได้ดีนะครับผม
ครับผม
ครับผม
เอาล่ะ นี่คือโซนทั้ง 3 โซนนะฮะที่อยากจะมา experience ให้ทุกคนได้ดูกันทั้งในไลฟ์แล้วก็ทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลย แต่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ reverse charge เรื่องของการ flash charge แล้วก็เรื่องของการกระแทกเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ลองของจริงจริงๆนะฮะแต่ว่าอีกสักครู่เนี่ย
อืม
ใช่
เดี๋ยวจะมาทำการประกาศราคากันนะครับแต่ว่า
โอเค
โอเคครับผม
วันนี้เนี่ย สำหรับ vivo Friends นะฮะน้องวิลเลียมแล้วก็ S วันนี้เราก็ได้มาแชร์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับแล้วก็ได้มาลองสัมผัสประสบการณ์มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูใน vivo S 50 Lite แต่ต้องบอกว่าเออไม่ใช่ S 50 V 50 Lite ขออภัย
ใช่
ครับ
นะฮะเอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทั้งวิลเลียมแล้วก็เอสเนี่ยก็มีโชว์พิเศษนะครับมาฝากใน launch event ของเราด้วย
ครับ
นะฮะวันนี้เตรียมมากี่เพลง
เยอะมากเลยเนาะโอ้โห
โหจริง
โอ้โห
คือ
คือบอกได้หรือเปล่า
นับไม่ได้เลยครับจริง
ใช่เพราะว่า
เกิน 5 แน่นอนล่ะ
มีนิ้วเดียว
<laughs> อะไรนะมีเดียวเดียว
ๆมีให้แค่นิ้วเดียวครับวันนี้
อ๋อ มีแค่เดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้เราเตรียมมาเยอะครับก็คือหนึ่งเพลงถ้วนครับผม
เออ หนึ่งเพลงถ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือของทุกคนเนี่ยเตรียมขึ้นมาถ่ายให้ดี
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอให้
ใช่
ใช่
วิลเลียมกับเอสไปเตรียมตัวใส่